สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาไปย้อนประวัติของอาวุธที่เป็นสัญลักษณ์ของความโหดร้ายในสงคราม ระเบิดนาปาล์ม เรื่องราวเริ่มขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่ สอง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง นักเคมีจากสหรัฐอเมริกาที่ทำงานในโครงการวิจัยด้านการป้องกันภายใต้รัฐบาล โดยเฉพาะศาสตราจารย์ลุยส์ฟีเซอร์ จากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด คิดค้นสารชนิดใหม่ ที่สามารถทำให้เชื้อเพลิงติดไฟได้นาน และเกาะติดพื้นผิวได้ดี นาปาล์มดั้งเดิมถูกสร้างจาก เกลือของกรดไขมัน และกรดนาฟทีนิก ผสมกับน้ำมันเชื้อเพลิงทำให้เกิดเจลที่ไม่กระเด็นง่าย และติดไฟต่อเนื่อง ซึ่งในตอนนั้นทีมวิจัยต้องการอาวุธที่สามารถทำลายป้อมซ่อนตัว ป้องกันแนวหน้า และทำลายฐานที่มั่นของศัตรู ต่อมามีนาปาล์มบี ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นปรับปรุง ใช้ผสมน้ำมันเชื้อเพลิงกับโพลีสไตรีนและเบนซิน ทำให้ผลิตง่าย ติดไฟได้นานกว่าเดิม และรุนแรงกว่านาปาล์มรุ่นแรก การใช้จริงเกิดครั้งแรกในสงครามโลกครั้งที่ สอง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ทีมวิจัยเริ่มทดลองในสนาม และใช้โจมตีในยุโรปและเกาะต่างๆในแปซิฟิก เช่น ไซแพน อิโวจิมา โอกินาวา นาปาล์มถูกใช้ทำลายฐานศัตรู ป้อมหลบซ่อน และสิ่งก่อสร้างที่แน่นหนา ผลคือเกิดไฟไหม้ขนาดใหญ่ และมีความสูญเสียของพลเรือนเป็นจำนวนมาก หลังจากนั้น สงครามเกาหลี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ก็มีการใช้สารเผาไหม้ รวมถึงนาปาล์ม ใช้โจมตีฐานที่มั่นของเกาหลีเหนือ ทำลายเส้นทางคมนาคม และป้องกันการลำเลียงของศัตรู แต่ที่รุนแรงที่สุดต้องยกให้สงครามเวียดนาม ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม มีรายงานว่านาปาล์มถูกทิ้งหลายแสนตันในอินโดจีน พลเรือนและทหารได้รับผลกระทบทั้งไฟไหม้รุนแรง แผลไหม้ระดับ สาม การเสียชีวิต ผืนป่าและสิ่งแวดล้อมถูกทำลาย บางพื้นที่ต้องใช้เวลาหลายปีในการฟื้นฟู ภาพถ่ายและข่าวจากเวียดนามกลายเป็นสัญลักษณ์ของความโหดร้ายของสงคราม ภาพเด็กหรือพลเรือนถูกไฟไหม้สะเทือนใจโลก ทำให้เกิดแรงกดดันสังคม และการเรียกร้องให้ตรวจสอบวิธีการทำสงครามของสหรัฐ จนถึงวันนี้ นาปาล์มถือเป็นอาวุธเผาไหม้ที่ถูกจำกัดตามกฎหมายระหว่างประเทศ โปรโตคอล สาม ของ Convention on Certain Conventional Weapons ระบุชัด การใช้กับพลเรือนหรือพื้นที่ชุมชนเป็นสิ่งต้องห้าม แต่การใช้ต่อเป้าทางทหารภายใต้กฎการทำสงครามอาจยังอนุญาตได้ สรุปง่ายๆ คือ นาปาล์มเกิดจากความคิดทางวิทยาศาสตร์ในสงครามโลกครั้งที่สอง ถูกใช้จริงตั้งแต่สงครามโลก สงครามเกาหลี และเวียดนาม มันเป็นอาวุธที่เผาไหม้รุนแรง ติดไฟนาน และสะท้อนความโหดร้ายของสงคราม ทั้งในแง่ของผลกระทบต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อม และกลายเป็นเครื่องเตือนใจว่า แม้สงครามจะพัฒนาไปมาก อาวุธก็สามารถสร้างความทุกข์ยากต่อชีวิตมนุษย์ได้มากที่สุด
อยากรู้เรื่องต่อไปไหม กดไลค์และติดตามช่องเหมียวอยากเล่ากันเลย รับรองมีเรื่องสนุกสนุกๆรอคุณอยู่ทุกคลิป และเจอกันในคลิปหน้าครับ